สวัสดีครับผม วันนี้เอารถมา เสนอขายอีกคันนะครับเป็น Scoopyi Club12ครับผม อันนี้ลายพิเศษนะครับเป็นลายพิเศษ ลายสนุปปี้นะครับ ครับผม ลายลิขสิทธิ์นะครับ มีไม่เยอะนะครับผลิตมาไม่เยอะลายพิเศษ สีขาวเทาในเล่ม รถคันนี้รถปี จดกันยา64นะครับ ข้อมูลทุกอย่างที่เราพูดไปนี้เป็นเรื่องจริงหมดนะครับรับรองข้อมูลถูกต้อง ถ้าไม่จริงไม่ถูกต้องรับประกันซื้อคืน 100% นะครับ แล้วเรามีพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ กดดูได้ในคำว่าเพิ่มเติม อันนี้เป็นรถบ้านนะครับผมไม่ใช่รถส่งของไม่ใช่รถ วินอะไรนะครับรถบ้าน ครับผม สวยใสนะครับ ไมล์แค่ 19,000 กว่านะครับไมล์แท้เราเช็คแล้ว เพราะว่าซื้อกับเจ้าของนะครับ ชุดสีไม่มีรอยอะไรนะครับมีนิดๆหน่อยไม่มีเลยแทบไม่มีมีรอยอยู่รอยเดียวมั้งผมเห็น เนี่ยครับ ปี64ยางก็สภาพก็ มี ก็ยังดีอยู่นะมีแตกๆนิดหนึ่งนะครับผมก็ขายตามนี้นะครับ เนี่ยชุดสี ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับไม่มีรอยล้มไม่มีอะไรเลยนะครับ กุญแจ รีโมทนะครับรุ่นนี้กุญแจรีโมท ล้อขอบ12นะครับครับ ขับ12นี่ล้อขอบล้อ12เนี่ยครับลายพิเศษ ท่อเดิม เบาะเดิม ทุกอย่างเดิมๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวมีกล่องหลังแถมให้อีกนะครับคันนี้เดี๋ยวเปิดราคาแถมกล่องหลังให้ ยางหลังนี่ก็ มีแตกๆนะครับมีแตกๆก็รถหลายปีแล้วครับอันนี้ลูกค้าก็เอาไป เปลี่ยนเองได้นะครับอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนให้ ครับผม ป้ายกทมครับผม ใช้แต่ในกรุงเทพนี่ไม่ช้ำนะครับไม่มีดินแดงไม่มีสนิมนะครับผม ตรวจสอบให้หมดเลย เครื่องดีศูนย์ดีแน่นอน แผงเครื่องก็ยังขาวอยู่นะครับไม่ช้ำนะครับ รถไม่ได้ใช้งานหนักครับผม ส่วนชุดข้างนี้ เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับเม็ดสายพาน เคยเปลี่ยนยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับซื้อมา ลูกค้ายังไม่เคยเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนให้แล้วก็ ผ้าเบรกหน้าก็เปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้นะครับ ลูกค้าซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานเครื่องดีทุกอย่างดีหมดศูนย์ก็ดี ครับมีรอยฝั่งติ๊กเกอร์ฝั่งนี้นิดหน่อย เนี่ยเส้นหนึ่งอยู่ เบาะเดิม เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะก็ยังสวยใสอยู่นะครับเนี่ย เบาะเดิมไม่ขาดนะครับเบาะ ชุดสีฝั่งซ้ายนี่ก็ยังสวยอยู่ไม่มีรอยล้มไม่มีอะไรนะครับ ไมล์เดี๋ยวให้ดูไมล์นะครับ เป็น Idiling Stop นะครับ ไมล์ 19,536 นะครับ ครับผม ตัดทีเดียวติดนะครับเครื่องเงียบๆเครื่องเดิมๆ ไอ้ขอดูกล่องเลยที่เอามาวางที่เบาะเลย เนี่ยกล่องชุดนี้ลูกค้าให้มานะครับถ้าซื้อเพิ่มก็เป็นพันนะครับ มีแหลกมีอะไร ครับตอนนี้เปิดราคาขาย 39,500 รวมกล่องท้ายนี่เลยชุดหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครจะใส่ก็เดี๋ยวใส่ให้เรียบร้อยเลยก็เอากันตกเดิมออก ใส่ให้เลย ครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ภาษี กันยา 68 นะครับ เล่มเขียวชุดโอน ครบหมดนะครับ ขายได้ทั้งเงินสดเงินผ่อน และจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม ราคา 395 นะครับผมแถมกล่อง ครับผม โทรมาได้ที่เบอร์ 085-118-5995 นะครับเราไม่ค่อยได้แชทนะครับ โทรมาเลยนะครับผม ขอบคุณครับ